จุดอ่อนของมนุษย์ เป็นหนึ่งในหนังสือคลาสสิกขึ้นหิ้งตลอดกาลของ เดลคาร์เนกีครับ นักจิตวิทยาชื่อก้องโลกแห่งยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ เขาเขียนจุดอ่อนของมนุษย์ไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถูกแปลออกไป ห้าสิบแปด ภาษาและมียอดขายมากกว่า เก้าสิบ ล้านเล่ม เป็นรองก็แต่คัมภีร์ไบเบิลและคำสอนของขงจื๊อ มีปริศนาอะไรซ่อนอยู่ในจุดอ่อนของมนุษย์ เขาปูพื้นให้เห็นถึงทักษะพื้นฐานในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น โดยยึดโยงกับสามกุญแจสำคัญคือ ถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้ง อย่าตีรังผึ้ง เคล็ดลับในการอยู่ร่วมกับคนอื่น และการทำให้ตัวเองเป็นที่รักของคนอื่น แค่สามข้อนี้หากทำได้สำเร็จ ก็สามารถจะเปลี่ยนโชคชะตาได้แล้ว เพราะไม่เพียงช่วยแก้ไขปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ยังเปิดมุมมองใหม่ๆ สร้างกระบวนทัศน์ใหม่ ตลอดจนเปลี่ยนชุดความคิดความเชื่อเดิมๆครับ ทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และเป็นที่รักของคนอื่นๆมากขึ้น ยิ่งเราเป็นที่ยอมรับของคนอื่นมากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างมิตรภาพใหม่ๆได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จ และร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณอยากได้น้ำผึ้งอย่าตีรังผึ้ง ไม่มีใครชอบถูกวิพากษ์วิจารณ์ และยิ่งเลวร้ายใหญ่ถ้าโดนรุมวิจารณ์ต่อหน้าคนอื่น การวิจารณ์เป็นสิ่งอันตราย มันเป็นการทำลายศักดิ์ศรีและไม่ให้เกียรติผู้อื่น สิ่งที่คุณจะได้รับตอบแทนคืนมา ไม่ใช่การเปิดใจยอมรับแน่ๆ แต่เป็นการตั้งการ์ดสูง และต่อสู้กลับเพื่อพยายามปกป้องตัวเอง อย่าใช้คำว่าหวังดีรุกล้ำพื้นที่คนอื่นเด็ดขาด เคล็ดลับในการอยู่ร่วมกับคนอื่น เดลคาร์เนกีเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนต่างโหยหาอยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ใครสามารถมอบความปรารถนานี้ให้คนอื่น พวกเขาก็จะสามารถควบคุมคนอื่นได้ จุดอ่อนของมนุษย์ทุกคนคือ ความปรารถนาที่จะเป็นคนเก่ง เป็นที่ยอมรับของคนอื่น และอยากจะได้รับการเคารพ ก็เพราะทุกคนล้วนปรารถนาจะเป็นคนสำคัญ ฉะนั้นคำชื่นชมที่จริงใจนั่นเองที่เป็นกุญแจเปิดใจผู้อื่น เป็นคนละเรื่องกับการพูดประจบสอพลอปากหวานไปวันๆ แต่ลับหลังตั้งวงนินทาใส่ร้ายคนอื่น การทำให้ตัวเองเป็นที่รักของคนอื่น เด็กรุ่นใหม่มักถือคติ no สน no care ครับ อยากทำอะไรก็ทำตามอำเภอใจ แต่ลึกๆแล้วการแสดงออกว่า ไม่แคร์โลก ไม่แคร์สังคม ก็อาจเป็นความพยายามอย่างหนึ่งที่จะเรียกร้องความสนใจนะครับ เพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับของคนอื่น ในทัศนคติของคาร์เนกีเชื่อว่าคนที่รู้จักคิดเพื่อคนอื่น จะไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตของพวกเขาเอง ปกติแล้วคนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคม มักจะคิดถึงแต่ตัวเอง ถ้าอยากเอาชนะใจคนอื่น ต้องหยุดคิดถึงเรื่องของตัวเองสักพัก แล้วพยายามค้นหาข้อดีของคนอื่น กล่าวชื่นชมพวกเขาด้วยความจริงใจ ต้องรู้จักให้สลับกับการรับ มิตรภาพจึงจะงอกเงยได้ ไม่ใช่จ้องจะเป็นฝ่ายรับ เอาเปรียบคนอื่นร่ำไป จุดอ่อนของมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดคือ ความเห็นแก่ตัว ตั้งแต่เกิดมาบนโลกใบนี้ มนุษย์มักทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง เมื่อพวกเขามีความปรารถนา พวกเขาจะลงมือทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง แล้วถ้าถึงคราวจำเป็นต้องโน้มน้าวคนอื่นให้ทำในสิ่งที่เราต้องการล่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ เราต้องรู้จักคิดแทนคนอื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา ทำให้เขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่เราแนะนำด้วยตัวเขาเอง เช่น ถ้าไม่อยากให้ลูกสูบบุหรี่ ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับลูกหรือบังคับขู่เข็นเขา เราแค่บอกว่าการสูบบุหรี่จะทำให้สูญเสียโอกาสอะไรบ้าง แล้วให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองว่ายังอยากจะพ่นควันอยู่ไหม